รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์วัดมณีชลขัณฑ์พระอารามหลวงเนื่องในวันนวมินทรามหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
ที่วัดมณีชลขัณฑ์อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
ของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทาง
นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี
ให้อาณาประชาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี
เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต
ได้มาชุมนุมพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ปวงข้าพระพุทธเจ้า จะน้อมนำแนวทางที่พลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตร
มหาราชบรมนาถบพิตร
วันนวมินทรามหาราช
ปฏิบัติหน้าที่
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ
และดำรงตน เพื่อทรงประโยชน์สุข
และประชาชนจิตอาสากว่า สี่ร้อย คน ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย และในส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้นำชุมชนและประชาชน ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ ต่อปวงชนชาวไทย โดยร่วมกัน ปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาด ตัดแต่งกิ่งไม้โดยรอบวัดมณีชลขัณฑ์พระอารามหลวง เพื่อให้มีความสะอาดสวยงาม รวมถึงดำเนินการกำจัด วัชพืชผักตบชวา สิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณคลองชลประทานข้างวัด เพื่อตลอดจนและตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงประสบนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงประสบนิกร โดยโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญา เป็นภูมิคุ้มกันอีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไปด้วย